สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องเฮือนน้อย มื้อนี้บ่าวเฮือนน้อย ได้พามา ชมบรรยากาศชมบริบท เฮือนน้อย ที่อยู่ข้างหลังนี่เนาะ เฮือนน้อยเพิ่งสร้างเสร็จไปได้ปีหนึ่ง มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ในปีหนึ่งมีหยังเกิดขึ้นมาแหน่ ก็สิมีปลูกหลายอย่าง ปลูกพริก ปลูกบักเขือ ปลูกบักฮุ่ง ปลูกกล้วย แล้วก็ผักกินใบ ผักเครื่องปรุง ผักอีตูอีแตนเนาะ หลายอย่าง หลายแนว บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงปลา บ่ว่าสิเลี้ยงงัว เลี้ยงไก่ ในพื้นที่หม้องนี้ แต่ก่อนมันเป็นดินพื้นที่ดินทราย จากดินทราย บ่าวเฮือนน้อยก็มาปรับปรุงแก้ไข โดยเอาปุ๋ยคอกปุ๋ย มูลวัวเรานี่เนาะ เอามาใส่ ว่าสิเป็นน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าเป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม จุลินทรีย์หน่อกล้วย เอามาใส่ปรับปรุง ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ จากดินทราย ก็เริ่มกลายเป็นดินร่วน แล้วก็เริ่มมีไส้เดือน มีไส้เดือนมาอยู่อาศัย ไส้เดือนก็เริ่มหลายละ ปลาก็ มีปลา มีหอย หากิน พึ่งพาเจ้าของได้ หา อยู่หากินแบบอย่างสบายเนาะ สำหรับผู้ใด ชอบรักชีวิตแบบ พอเพียง ก็ลองเอาไปใช้ ลองเอาไป เป็นตัวอย่างเบิ่งก็ได้ สำหรับเฮือนน้อยนี่ ก็เฮ็ด ได้ปีหนึ่ง งบประมาณก็อยู่ ประมาณ แปดหมื่นบาท ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ในเนื้อที่หม้องนี้นี่เนื้อที่สองงาน ที่เฮ็ด บ่ว่าสิเป็น ที่รวมทั้งที่อยู่อาศัยทั้งหม้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปลูกผักปลูกหญ้า รวมทั้งหมดอยู่นี่นี่ก็สองงาน ก็เฮ็ดได้อยู่ได้อย่างพอเพียง สองงานเราก็สามารถ สร้าง แหล่งอาหารได้ ผู้ใดอยากลองเอาไปใส่ ก็ สอบถามมาได้ ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ ก็ ขอขอบคุณ ผู้ที่มาชม มารับชมรับฟังตาม กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจของคนทำคลิป ขอบคุณครับ